สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับเบิร์ดสุขุทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับในช่องแทรกเตอร์ งานตีดินครับมื้อนี้ แล้วจากงานดันเลยมาเฮ็ดให้เพิ่น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไป ที่มองนี้มองที่มาไถตอนกลางคืนแล้วครับว่างนี้ ที่มาไถที่ผมเอาลงคลิปตอนกลางคืน ว่าแล้วจากงานดันเลยมาเฮ็ดให้เพิ่น งานช่วงนี้ก็ได้ออกอยู่เสมออยู่ครับมันหากหลายตั้งแต่ เงินเส้น เงินเส้นบักคักเลย ปั่นแล้วก็นวลดีปานหยัง รอบหมุนโรตารี่ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอ้ห้าร้อยสี่สิบ เว้าผิด <laughs> นวลดีปันยัง ฝากพี่น้องติดตามไอ้ Facebook แฟนเพจนำเลยนะครับแท็กโต๊ดแฟนเพจ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ในใต้คลิป ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาที ภาพก็อาจจะบ่ชัดเลยนะครับเพราะว่า <laughs> มันก็มอสิคำเลย เสียงเอียงดัง มื้อวานก็สายพานพัดลมขาด ตอนประมาณห้าโมงแลงนะครับ งานที่รับห้าพัน <laughs> บ่แล้วซ้ำ เหลือแต่ไถให้เพิ่นโอ้ ตอนเช้าก็ได้ไปเก็บครับประมาณชั่วโมงหนึ่งละมั้งมื้อเช้า ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปเก็บงานเก่าที่เฮ็ดค้างไว้มื้อนี้ก็ไป ไล่ระดับปรับที่เพิ่นอีกนะครับอีกของเจ้าใหม่นะครับจบอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ จะมาเปลี่ยนใส่โรตารี่ ตอนสี่โมง สี่โมงแลงนี่แหละ เอาบรรยากาศเอ่อ การทำงานนะครับการตีดินคลิป ตีดินปั่นหน้านี่ผมก็บ่ บ่ค่อยได้อันนี้นะครับ เลยเอามาให้พี่น้องชมนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิฝากพี่ฝากน้องนะครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า จะได้กับฝากพี่น้องติดตามเอ่อ ช่อง ทั้งสองช่องทางที่ผมเอาคลิปลงในเด้อครับ YouTube แล้วก็แฟนเพจ YouTube ก็ แทรกเตอร์โอ๊ตนะครับภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เพจก็แทรกเตอร์โอ๊ตแฟนเพจภาษาไทย แล้วก็แฟนเพจภาษาอังกฤษ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ